คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับ ลุงเนียงอีกครั้งเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้เอาสูตรวิ่งบน2ตัวนะครับ ก็มา1ถึง2ตัว สำหรับสูตรนี้นะครับ เดินมาแล้ว24งวดนะครับยังไม่เคยหลุดแล้วก็งวดที่ผ่านมา ก็ได้ลงนะครับ ก็ เข้านะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับ เลขวิ่งนะครับ เอามาดูวิธีการคำนวณนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ โอกาส สุดท้าย เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะครับ ก็ พักนี้นะครับลุงเนียงก็ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะครับเพราะว่า อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ค่อยสะดวก เท่าไหร่นะครับเพราะมีภารกิจต้องทำก็ ปลีกเวลามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก็ ยากแล้วนะครับ แต่ก็ พยายาม ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์มาเถอะนะครับก็ลุงเนียงได้อ่านอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้ตอบนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะพยายามตอบนะครับ เอาละครับก็มาดูสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ก็ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสน2ครั้ง บวกหลักหมื่น1ครั้งบวกหลักพัน3ครั้งบวกหลักสิบ1ครั้งบวกหลักหน่วย1ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่2 3ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่2 1ครั้ง บวก หลักหน่วยหมุนครั้งที่3 2ครั้งนะครับแล้วก็บวก3คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก2นะครับ แล้วผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นคู่ แล้วก็เป็นคี่นะครับถ้าเป็นเลขคี่ก็จะคี่ หมดนะครับถ้าเป็นเลขคู่ก็จะคู่หมดทั้ง2ตัวนะครับ อย่างเช่นได้8บวก2ก็ได้0นะครับก็เป็นเลขคู่นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ209นะครับ0ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมา ได้57นะครับเป็นเลขคี่ออก779นะครับ7ก็มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะครับ งวดต่อมาได้80ออก700นะครับ0ก็มาทั้งหลัก หน่วยแล้วก็หลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับได้57ออก377นะครับ7ก็มาทั้งหลัก หน่วยแล้วก็หลัก10นะครับ งวดต่อมาได้24นะครับ ออก894นะครับ ก็4ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับได้46เป็นเลขคู่นะครับออก563นะครับ6ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับงวดต่อมาได้57นะครับเป็นเลขคี่ออก687นะครับ7ก็มาเข้าที่หลัก หน่วยนะครับ งวดต่อมาได้57เป็นเลขคี่ออก227นะครับ7ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยงวดต่อมาได้68นะครับเป็นเลขคู่ออก388นะครับ8ก็มาเข้าทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมา ได้02เป็นเลขคู่อีกนะครับออก309นะครับ0ก็มาเข้าที่หลัก10งวดต่อมา ได้02ออก352นะครับ2ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับงวดต่อมาได้24ออก392นะครับ เป็นเลขคู่ก็2ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ทีนี้ก็ดูงวดต่อมา งวดต่อมานะครับ งวดต่อมาได้68นะครับออก246นะครับ6ก็มาเข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมาได้46นะครับ ออก324นะครับ4ก็มาเข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมาได้24นะครับ ออก852นะครับ2ก็มาเข้าที่หลักหน่วยอีกนะครับ งวดต่อมาได้35ออก865นะครับ5ก็มาเข้าที่หลักหน่วยอีกนะครับ งวดต่อมาได้57ออก356นะครับ5ก็มาเข้าที่หลัก10งวดต่อมา ได้68นะครับ6ก็มาเข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับทั้ง2หลัก งวดต่อมาได้57นะครับออก978นะครับ7ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาได้46นะครับ6ก็มาเข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลัก หน่วยนะครับงวดต่อมาได้91นะครับออก898นะครับ9ก็มาเข้าที่หลัก10งวดต่อมาได้12นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น3นะครับ13 13นะครับ1ก็ มาเข้าที่หลักร้อยนะครับออก145นะครับงวดต่อมาได้02นะครับออก252นะครับ2ก็มาเข้าที่ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับงวด ที่ผ่านมานะครับ มาดูงวดที่ผ่านมานะครับ ได้68ออก895นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ8นะครับก็มาเข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็มาเข้าที่หลักร้อยนะ ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับว่าจะได้เลขอะไรบ้างนะครับเรามาดูกัน งวดนี้เป็นงวดที่25นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่25สำหรับ24งวดผ่านไปนั้นนะครับยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดงวดนี้เป็นงวดที่25ท่านผู้ชม ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ7 2ได้4 6 1ได้6 3 3ได้9 9 1ได้9 5 1ได้5 2 1ได้2 3 1ได้3 1 1ได้1 7 3 21ได้1 6 1ได้6 4 2เป็น8 4บวก6เป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก9เป็น28 28บวก5เป็น33 33บวก2เป็น35 35บวก3เป็น38 38บวก1เป็น39 39บวก1เป็น40 40 40บวก6เป็น46 46บวก8เป็น54 54บวก3เป็น57นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7นะครับ57ได้7นะครับ7บวก2นะครับสูตรนี้บวก2 7ก็ได้9 <coughs> เป็นงวดประจำวันที่2เดือน มกราคม68นะครับ69นะครับขอไป นะครับ ก็วิ่งบนงวดนี้เป็นงวดที่25ผลการคำนวณที่ได้ก็คือ7และ9นะครับก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สูตรนี้เดินยาวเดินดียังไม่สะดุดนะครับ24งวดผ่านไปยังไม่สะดุด นะครับงวดนี้เป็นงวดที่25นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ